ครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับบริษัทไทยดิจิตอลนะครับ วันนี้เรามีตัว product ใหม่นะครับนอกจากเรามีประตูรีโมทแล้วเราก็มีมอเตอร์ประตูม้วนด้วยนะครับ อ่าแล้วก็พวกอุปกรณ์นะครับเรามีอุปกรณ์ option พวกสั่งงานผ่านมือถืออะไรเงี้ยเยอะนะครับสำหรับตัว บอร์ดนะครับที่เราเจอกันบ่อยนะครับของลูกค้าบอร์ด บอร์ดรีโมทนะครับหมายถึงว่ารีโมทชุดรีโมทเนี่ยของเดิมนะครับอาจจะเสียไป นะครับแล้วก็อยากจะได้กล่องควบคุมรีโมทใหม่หรือว่าอยากได้รีโมทเพิ่ม เออแต่ว่าหารีโมทที่จะจูนไม่ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดกันไว้นานแล้วนะครับ เออเรามีกล่อง ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับก็คือ สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับในกล่องตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องอีกตัวกล่องควบคุมประตูม้วนรุ่นใหม่กันนะครับ ก็ในกล่องก็มี คู่มือนะครับการใช้งานนะครับแล้วก็มีรีโมทสองลูกนะครับ ก็จะมีกล่องควบคุมนะครับกล่องตัวนี้ข้อดีของมันนะครับนอกจากมีใช้รีโมทได้นะครับสามารถจูนเพิ่มรีโมทอะไรได้หมดนะครับแล้วก็ สามารถมีแอปนะครับสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ให้ดูวิธีการต่อนะครับแทนตัวเก่านะครับ ตัวเก่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับของทั่วไปนะครับเราดึงตัวเก่าออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีสล็อตนะครับที่ จะมีอยู่ใช้งานอยู่สองสี่หกสล็อตนะครับ นะครับ ตัวสล็อตนะครับก็ บางบางท่านถ้าซื้อไปแล้วมันสล็อตที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราสามารถถอด ถอดแจ็คมันนะครับมาเสียบกับแจ็คที่เราให้ไปได้เลยนะครับ แจ็คที่เราให้ไปคือคือตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะมาอยู่ ของลูกค้าอาจจะมีแค่นี้นะครับ ยังไม่มีปุ่ม แล้วก็มีปุ่มกดเปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาได้ไปนะครับในกล่องจะมีสายนะครับ แจ็คตัวนี้ต้องดึงออก แจ็คตัวนี้ออก แล้วก็เสียบขั้วแจ็คตัวนี้ให้ตรงนะครับจะมีเข็มขัดรัดอยู่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ครับหลังจากที่ลูกค้าแกะกล่องมาแล้วนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปจะมีไฟติดประมาณนี้นะครับสีแดงนะครับแล้วก็มี ไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถ พร้อมที่จะ จูนสั่งงานผ่านมือถือแล้วนะครับ ลูกค้าก็ ไปที่โปรแกรมนะครับโปรแกรมก็ ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งสอง ยี่ห้อนะครับทั้ง Smart Life แล้วก็ Tuya Smart นะครับ อันนี้เราเข้าไปที่ Smart Life นะครับ ของลูกค้านะครับเวลาเข้ามานะครับลูกค้าต้องมีอีเมลในการสมัครครั้งแรกนะครับถ้าไม่เคย ดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะครับถ้ามีแอปอยู่แล้วก็ สามารถบวกเพิ่มได้เลยนะครับ ลูกค้าต้องมีอีเมลเพื่อยืนยันนะครับ ถ้าสมัครใหม่ ยืนยันด้วยอีเมลเลยเรียบร้อยนะครับจะเข้ามาสู่หน้าตาให้บวกเพิ่มอย่างนี้นะครับแต่จะไม่มีอุปกรณ์อื่นๆมานะครับ นี่เราเราได้ add ไว้หลายตัวแล้วนะครับ ลูกค้าสมมติจะเพิ่มอีกลูกค้ากดบวกครับแล้วก็ add device นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีให้เลือกด้านซ้าย จะมีให้เลือกระบบไฟฟ้าหลอดไฟเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้เราเลือกมาที่ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปัดปัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราเลือกให้มันเหมาะสมนะครับจริงๆเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ เราใช้เป็นกระดาษดอนะครับหน้าตาจะได้ ใกล้เคียงกับอุปกรณ์นะครับ ในมือถือลูกค้านะครับต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ เน็ตบ้านก็เป็น สองจุดสี่ นะครับนี่ของเราชื่อ ไทยดิจิตอลนะครับ แล้วก็ password นะครับต้องสร้าง password ด้วยนะครับให้กรอก password นะครับ แต่อย่างนี้นะครับไฟกระพริบอย่างนี้นะครับสัญลักษณ์คือมันรอ จะให้เรา เนี่ยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ว่าอุปกรณ์มีไฟกระพริบไหมถ้ามีก็ confirm เลยครับนะครับ ตรงนี้หน้าจอนี้ก็ให้ มีไฟกระพริบเร็วๆนี่นะครับกดเลยครับ นะครับของเราก็ เจอเลยนะครับจะเร็วมากนะครับตัวนี้ ก็รอดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ ในหน้าจอก็จะมีประมาณนี้นะครับมี Open มี Close มี Stop นะครับ เดี๋ยวเรา เปิด Open นะครับ ตอนนี้มอเตอร์หมุนไปทางทางข้างกำแพงนะครับ ก็กดโค้ดนะครับ กดโค้ดมันหันมันหมุนมาทางตัวผมนะครับ จะมีอีกกรณีนะครับถ้าลูกค้าแบบว่าไปติดแล้วมันกลับทางนะครับ กดตัวกลับทางโดย ถ้าสายไฟอยู่ด้านล่างนะครับให้กด ปุ่ม ตัวด้านล่างนะครับ กดค้าง กดค้างไว้นะครับ จะไฟกระพริบปิ๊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 บอย่างนี้นะครับ ลูกค้าลองกดครับ กดเพชรนะครับ เนี่ยจะหมุนมาทางนี้แทนแล้วนะครับหมุนเข้าหาตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับกล่องดูรีโมทนะครับ ก็สามารถ กดดูตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ